มานิดนึง
โอเค ไปไปไปโอ้ยสวยเนาะ เห็ดบี
เฮ้ยคือมันสวยมากเลยมันเพื่อนจ้าคุณ
ใช่ แค่มอสอะคือก็เต็มสิบแล้วอะ โอ้ยโอ้ยสวย ไม่อยากจะเหยียบมอสแล้ว เวอร์เวอร์นะแต่เอาจริงๆนะเนี่ยคือสวยมาก
ทำไมเราจะเก็บน้ำที่ขาย
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรามาเหมือนเดิม อันนี้ก็จะดึง นี่ค่ะ
ดึงดึง
ดึง
ขาสั่นเอาเป็นเต็ดเลย มันจะเอาไม่ได้ ก็ดึงอยู่เดียวกัน
อืม
มัน
ตัดก่อนทั้งนั้นอ่ะ อืม อืมดึงแล้วก็ตัดดึงแล้วก็ตัดโอ้โห โอ้ย
กับสองสองสามดอก ยอดเลยสามดอกสวยมาก
นี่ โอ้โห เห็ดชนะเลิศเลยอะตรงเนี้ย
เออพวกเนี่ย
นี่
เออเขาไปที่ แต่เขาเรื่องเก็บเห็ดมันจะขึ้นขึ้นเห็ด เห็ดทุกดอก ไม่ใช่ว่าเขาจะเก็บไปแต่เรื่องใช่ว่าใครก็เขาเมื่อไหร่ใช่ใช่เขาเขาเรื่องเก็บเห็ด
โอ้โห
เดียวกัน
อันนี้แน่นมาก ดูเกือบขึ้นลา แต่ว่าเกาได้ เกือบจะขึ้น
ไม่เสียเลย
อืม
เขาบอกโอเค
โอ้โหทุกคน นี่
ใจดอกคุณทีนี่เห็ดกันเห็ด เห็ดแบบพ่วงอลังการ สวย
นี่โอ้โห
พี่ได้น้ำพริกบีไปกินเลยพี่จะลวกใส่มันมากิน
ฟินมาก เออ โอ้โห โอ้ยสวยพี่ปา ดึงต่อ ดึงต่อไม่รอแล้วดูค่ะ ทุกคน ไม่รอแล้วจ้าโอ้โห นี่ ความขา อืม โอ้โห ดูค่ะ นี่เก็บกันยาวๆรัวๆรัวๆยาวๆนี่จ้ะ อืม โอ้โหขา โอ้คุณพี่ขาขายาวมาก โอ้ย นี่แบบขาจริงๆนะเนี่ยโอ้ย <laughs> ดึงทีไรก็โอ้ย เนาะ ดูค่ะดูดอกนี้ทุกคนนี่ โอ้ยขาขาอันนี้ไม่เอา อันนี้ โอ้ย นี่ นี่อ่ะ ตัด นี่ บางช็อตบีก็ไม่ได้ ตัดให้ทุกคนดูนะเพราะว่าอุ้ยดูอันนี้ขาเล็กมาก อันนี้มันอีกพันหนึ่งที่มันเป็นพันที่แบบว่า ขาเล็กๆรีบๆหน่อยทุกคนเออ อืมเนี่ยค่ะ ขาไปไหมเห็นไหม นี่ใหญ่ โอ้โหขา ดูจ้ะ นั่นคืออะไรอุ้ยมันเกิดไม่ได้ดู โอ้เป็นเชื้อแล้วกันเนาะ นี่เอาวางไว้นี่ก่อน อืม เป็นช่อดอกไม้เลยอะ ดูค่ะ อืมอืมอุ๊ปส์ นี่ เดี๋ยวก็มีแดดเดี๋ยวก็ไม่มีแดดนี่ โอ้โหทุกคนดูกลุ่มนี้เละเนี่ย ไม่เอาแล้วเนาะเอาไว้ทำเชื้อเพราะว่ามันมันชิดกันมากเลยเฮ้ยหรือว่าดอกนี้ได้ เนี่ยเห็นไหมอุ้ยเริ่มเละแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหมมันชิดกันมากเลยเนาะอืมก็เก็บไว้เนี่ยแหละ ไปค่ะ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากลุ่มนี้ดูค่ะสวยมากเลยเนาะ สวยสวยทุกคน นี่ค่ะ โอ้ยเปราะมาก เปราะจริงเห็ดอันนี้นะ ฟินเลย นี่ค่ะแล้วก็ ฝั่งนี้ด้วย โอ้ย นี่จับแบบว่าไม่แน่นมากนะถ้าจับแน่นมันจะหักเนี่ยทุกคนมันจะขาดอ่ะเออมันจะขาด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเห็ดหลังฝนนะเนาะมันจะออกลื่นๆหน่อยอืมลื่นๆหน่อย นี่จ้ะ เย่ นี่เลย โอ้ยทุกที่เต็มไปด้วยเห็ดจ้ะ เต็มไปด้วยเห็ดจริงๆ เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนแล้วก็ซ้ายมือนี่ค่ะ บีก็จะหมุนอยู่นะซ้ายกับขวาดูทากตัวเบลเลอร์เลยทุกคน น้องไม่ได้เจอกันนานเลยนี่ อยู่เนี่ยแหละ อยู่เฝ้าป่าไป นี่ค่ะอุ้ยเห็นไหม โดนไอ้นี่ไอ้กิ่งบลูเบอร์รี่ก็หักไปเลยดอกเห็ด เปราะบางมาก นี่ค่ะ นี่หักแล้วเนี่ย ขาดแล้วเนี่ยเนี่ย โอ้ยเปราะมากโอ้ย เปราะมาก ดูค่ะนี่ โอ้ยสวยมากทุกคนสวยสวย สวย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  นี่แล้วก็ข้างหน้าอีกโอ้โหเหมือนฝนจะตกเลยอะ นี่แล้วก็นี่ นี่ ข้างหน้าโอ้โหไอ้ดอกเล็กๆเพียบเลยอะเยอะมาก โอ้โหหันมาฝั่งซ้ายโอ้โหทุกคน ดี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 ตุ่ม นี่ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนบีมองมาไกลแล้วก็เห็นไอ้นี่ไอ้ตรงนี้ก็จะมาเอาตรงนี้ก่อนเพราะว่าสวยมากเพราะมีไม่กี่ดอกเองตรงเนี้ย นะคะ นี่ ได้ไหมได้นี่ นะ นี่ค่ะทุกคนอีกกลุ่มนึง โอ้โหเก็บวนไป โอ้โหขา อืม ยาวมากเลยอะ นะ เปราะมาก ดูขา อันนี้น่าจะเป็นทากกิน แล้วก็ข้างตะกร้าดูค่ะ ดู โอ้โห นี่ดูดอกนี้เบลอเลย ไหนล่ะนี่โอ้โหนู่นข้างหน้าอีก นี่ข้างหน้าอีก อันนี้จะเป็นรุ่นแบบว่าดอกนี่บอบบางมากบางสุดๆดูค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ข้างใน ข้างใน นู่น นี่ฝั่งนี้ด้วย รุ่นบอบบางมากบอบบางมากจริงๆ เก็บจนเหนื่อยเห็ดอันเนี้ยอืม ถ้าเจอแล้วมันก็จะเจอเป็นกลุ่มใหญ่เลยเนาะ นี่นะคะถ้าเจอแล้วแบบมันก็เป็นกลุ่มใหญ่เนาะ อืมแล้วมันก็อดที่จะเก็บไม่ได้อะทุกคนอืมเยอะ นี่ค่ะ จะเต็มตะกร้าแล้วนะ นู่นทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอากลุ่มนี้นะคะเอากลุ่มนี้แล้วก็ออกนะเพราะว่าเอานี่ไงโอ้โหเดี๋ยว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 ขอย้อนกลับมาก่อนย้อนย้อนมาก่อน ก่อนที่จะไปกลุ่มนั้นนี่นะคะดู สวยมากเลยเนาะ อืม นะคะ อืม โอ้โหน้ำ ทุกคนน้ำชุ่มมากเลยอะ นี่แล้วก็ นี่ก็ขาสั้นสั้นดูค่ะ ขาสั้นมากดู ขาสั้นแต่มันอวบนะแบบนี้เนี่ยค่ะ โอ้ยเดี๋ยว กำลังจะขึ้นเนี่ย ดำๆน่ะใช่หมดเลยทุกคน ดิ โอ้โหดูค่ะ เพียบเลยอะใช่หมดเลย เนี่ยค่ะใช่หมดเลย นี่ตอนแรกบิกาจะให้ทุกคนมาเอากลุ่มนี้นี่ดู <laughs> จะพามาเก็บกลุ่มนี้ดู สวยมาก สวยหยด นี่ค่ะเก็บเก็บเก็บ ตรงเนี้ยออกทุกปีบีมาตรงนี้ทีไรบีก็ต้องมาตรงนี้ทุกทีมาป่านี้ทีไรก็ต้องมาตรงนี้ทุกที นะ เอ้ยนี่ โอ้อันนี้จะเน่าละเดี๋ยวดูอีกทีนึง โอ้โหทุกคนเน่าเน่าจริงไม่ใช่จะเน่า เนี่ยนะคะ มันแน่นมากเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแค่ตรงเนี้ยนี่ ดู น้ำมันท่วมเนาะ นี่เราก็จะวางไว้ตรงนี้นะสวยมากดูป่าค่ะ ป่าสวยมาก เห็นไหม โล่งมาก ทุกคนบีเจอเห็ดหนังไก่ อันนี้เดี๋ยวบีจะให้พี่ปลา นี่อุ้ยมันแก่แล้วไม่เอาหรอกทั้งนั้นนะ ขออภัยดูทากกินเนี่ยค่ะทากกิน เยอะมากเลยเนาะ อันนู้นก็ใช่ไม่ถึงทากกินเยอะ <laughs> ไปค่ะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะวันนี้ก็จุกๆเนาะคือเยอะมากจริงนะตอนแรกกะจะเออนึกว่าจะไม่ได้เนาะที่ไหนได้ก็มีเยอะไปเรื่อยๆเนาะนี่บีก็ได้ประมาณนี้คือตะกร้าใหญ่ก็เกือบเต็มเนาะคือตัดเมื่อยเลยช่วงหลังนี่คือบีไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูก็นั่งตัดอย่างเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะไม่ได้ไงทุกคนเออแต่ที่แบบว่าถ่ายคลิปให้ดูไปอย่างเงี้ยก็ก็หลายนาทีเหมือนกันเนาะบีไม่รู้ว่า สามสิบสี่สิบ นาทีหรือเปล่านะอืมขอมายาวๆก็จัดให้แบบอย่างจุใจดู <laughs> สวยมากเลยนะคือมันมีดอกใหญ่ดอกเล็กผสมกันอะแต่คือนี่ก็บอกว่าใหญ่ ใหญ่มากๆแล้วอะบางอันก็แบบคือเน่าไปเลยแล้วก็บางอันก็ยังไม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ก็ยังจะมีให้เก็บเรื่อยๆอย่างที่บีบอกเนาะก็ช่วงถึงช่วงเข้าเอ่อ หิมะตกก็ยังมีเห็ดเห็ดตัวนี้ให้เก็บอยู่นะคะอืมถ้างั้นบีไปแล้วนะทุกคนบีขอบคุณนะคะที่ติดตามกันตลอดมานะเนาะก็ถ้าสมถ้าถ้าชอบนะคะบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์อ่ากด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ พี่ป๋า
ไปเลยเยอะ
พี่ป๋า <laughs> พี่ป๋าบ๊ายบายหน่อย
บายจ้า
<laughs> พี่ป๋าไปจบคลิปอยู่ตรงนู้น โอเค ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย จบแล้ว
มันสวยมากเลยเนาะเห็ด สวยเนาะพี่
ใช่ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาใหม่ ตอนแรกหนาวๆตอนนี้ไม่หนาวเลยเนาะ
ตอนนี้พอเดินปุ๊บเหงื่อมันเริ่มออกแล้วก็
ใช่
ก็มืดเลยโอเค
โอ้ยดูผมพี่ดูผมพี่ดิ พี่ป้าอยู่ไหน
เดี๋ยวตบก็เราสไลด์อะไรกันเถอะ
พี่ป้า
เดี๋ยวมาแกล้งเพื่อน
เดินเร็วๆหน่อย
ขายิ่งสั้นอยู่
เร็วเลยเร็วเลยเดี๋ยวให้กลับ
ขายาวเดินนำหน้า
เดี๋ยวไม่ให้กลับบ้านด้วยนะ
ฮะ